Truck TV.
กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับแอนดูก็จะมีข่าวอัปเดตนะครับเรื่องราวของวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับแต่ว่าวันนี้จะเป็นข่าวอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
Truck News.
Into pieces, this is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. This is my last resort.
ศึกออฟโรดชิงแชมป์ภาคเหนือปีที่ 4 สนามที่ 4 กำแพงเพชรชาเลนจ์ 2011 ประกอบกับมีนักแข่งฝีมือดีลงประชันกันอย่างมากมายทำให้การแข่งขันเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเร้าใจของการหักเหลี่ยม ชิงไหวชิงพริบของบรรดานักแข่งทำให้การชิงชัยในวันสุดท้ายเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ตื่นเต้นเร้าใจ และคอยลุ้นกันตลอดเวลา ว่าใครจะได้ครอบครองถ้วยรางวัลศึกออฟโรดชิงแชมป์ภาคเหนือในครั้งนี้ และแน่นอนว่าอีกไม่นานความสนุกตื่นเต้นเร้าใจของการแข่งขันออฟโรดชิงแชมป์ภาคเหนือประจำปี 2012 จะกลับมาระเบิดความมันกันอีกอย่างแน่นอน เมื่อได้หลายๆฝ่ายจับมือร่วมแรงร่วมใจ สร้างสรรค์กิจกรรมมันๆเช่นนี้ ให้ประดับวงการออฟโรดต่อไปอีกนานเท่านาน
Can't go on living this way. Nothing's
ประกอบร่างผู้ทำการแข่งขันโดยตรงแล้วก็นำออกไปก่อนน่าจะเป็น
Truck TV ในสัปดาห์นี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปชมการแข่งขันออฟโรด2ทศวรรษมรดกโลกบ้านเชียงที่จังหวัดอุดรธานี ที่ทางบ้านเชียงจัดขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11-12 กุมภาพันธ์ 2555 ที่ผ่านมา ได้รับเกียรติจากพันตรีสุเมธคำพิมาน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านเชียง เดินทางมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งสนามนี้มีเพื่อนๆนักแข่งให้การตอบรับเดินทางมาร่วมการแข่งขันกันอย่างมากมาย จากทั้งหมดที่ผู้จัดได้จัดไว้ทั้งหมด 4 รุ่นคือ ในรุ่นปีกนก รุ่นคานแข็ง รุ่นเที่ยวป่า และรุ่น VIP สำหรับรูปแบบการแข่งขันเป็นการปล่อยคู่ วิ่งคนละ2รอบสลับลาย เพื่อไม่ให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบกันของนักแข่ง โดยใช้สนามแข่งขันหน้าทะเลสาบในเขตเทศบาล ในแต่ละ SS ใครที่ทำเวลาได้ดีที่สุด จะคว้าแชมป์สนามนี้ไปครอง
คุณสมาน คันสีดำๆนะครับคุณยงแรก เปิดเกมนี่นำหน้าออกมาก่อนตลอดเวลา เล็กออกมาแล้วนะครับ โดนมาแล้วครับตัวเล็กเอ๊ะเป็นอะไรขอนแก่น ขอนแก่นออฟโรดเป็นอะไรเครื่องแผ่วๆไปอยู่ ออกไปแล้ว เปิดออกมาแล้วบุรีรัมย์นำออกมาก่อนนะครับ สังเกตง่ายๆครับถ้าติดไม่มีพักนี่จะแต่งเครื่องสีส้มๆตัวใหญ่ๆนะครับน้ำหนักก็ดีที่การของการแข่งขันอยู่แล้ว เจ็ดนำออกไปก่อนแล้วคุณชนะบอกไก่สยามนำออกไปก่อน30 สาร ยาก แรงจริงๆรอบนี้ โคราช เครื่องยนต์ในรอบมันสูงตลอด หมายเลข22สมคิดจากทีมจีนนะครับเตรียมรถไปด้วย นะครับในกลุ่มของการ คันไหนเอ่ย ทีมไหน ทีมไหนเอ่ยไม่ต้องดีใจนะครับรับแท็กซี่ไปทานข้าวนิดนึงนำรถออกมาเลย ไม่ต้องผมได้ไหมผม ไปก่อน ในสนามครับ23กับ41
เนื่องจากเป็นงานสำคัญที่จัดขึ้นพร้อมกับงาน2ทศวรรษมรดกโลกบ้านเชียง การชิงชัยเพื่อตัดสินแชมป์ในครั้งนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นเร้าใจของการหักเหลี่ยมชิงไหวชิงพลิบของบรรดานักแข่ง ทำให้การแข่งขันเต็มไปด้วยความสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจและคอยลุ้นกันตลอดเวลาว่าใครจะได้ครอบครองถ้วยรางวัลศึกออฟโรด2ทศวรรษมรดกโลกบ้านเชียงในครั้งนี้และแน่นอนว่าอีกไม่นานความสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจของการแข่งขันจะกลับมาระเบิดความมันกันอีกอย่างแน่นอน เมื่อได้หลายๆฝ่ายจับมือร่วมแรงร่วมใจสร้างสรรค์กิจกรรมมันๆเช่นนี้ให้ประดับวงการออฟโรดต่อไปอีกนานเท่านาน
แล้วก็เจ้าสิริชัยจากขอนแก่นออฟโรด41นี่ก็มือดีเหมือนกันครับ 22นี่คุณสม นะครับ ภายใต้ของเครื่องยนต์นี่น่าจะไม่เกิน 1,300 ซีซี ในตระกูลของเจ้าซูซูกิแชมเปี้ยน แล้วก็ body การปรับแต่งนี้ไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับรูปทรงของรถนี่คล้ายๆกันการได้เปรียบเสียเปรียบนี่ถือว่าอยู่ที่ฝีมือนะครับอยู่ที่ หมายเลข22นี่นำออกมาก่อนครับสีแดงดำนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับอยู่ที่จังหวะแล้วนะครับ ใครจะวางตำแหน่งล้อใครจัดเต็มมาเล่นได้ดีกว่ากันนะครับเครื่องยนต์พอๆกันนะครับ 1,300 ซีซี แรงม้านี่ไม่น่า โอ้โหทีนี้นี่ปลิวออกมาก่อนเลย โอ้โหแต่จังหวะนี้เร็วไม่ได้จังหวะนี้เร็วไม่ได้ทางน้อยตกมันทางน้อยตกมันไล่บี้ขึ้นมาแล้วไล่บี้ขึ้นมาทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า ไล่บี้เวลาขึ้นมาเกือบไปเหมือนกันเกือบโดนเกือบโดน ออนมนหรือน้องมีนาหมายเลข24นะครับเจอกับกิตติศักดิ์หมายเลข72กระโปรงสีชมพูนี่สุภาพสตรีนะครับน้องมีนาใจเย็นด้วยครับเอาหยุดทำไมหยุดทำไม ขอรอเขาก่อน น้องมีนาบอกไม่อยากจะเอาเปรียบเขารอเขาก่อน <laughs> ไปเสียจังหวะทั้งคู่นะครับในจุดตรงนี้ จะบินออกมาได้หรือเปล่าตามแล้วมีนาควดแล้ว มีนาไล่ควดแล้วนะครับเที่ยวนี้มีนาเป็นฝ่ายตามแล้วนี่เห็นไหมฝากระโปรงเป็นลายแมวเหมียวคิตตี้ นะครับเจ้ามีนา43นี่พนงเหมือนกันเจอกันเองนะครับจริงๆเหมือนกัน จริงๆแล้วคันสีเขียวนี่เป็นต่ออยู่นะครับ ถ้าเอ่ยชื่ออภิวันชัยนี่คุ้นชื่อดีนะครับคุณสลับซ้ายขวาเตรียมความพร้อมไปด้วย มนทยา มนทยาในคู่ที่สองของการสลับนะครับ คู่แรกการสลับตำบลโพสีเตรียมความพร้อมครับ ไปเตรียมความพร้อมเอาไว้ ขยับที่ไหนแจ้งด้วยนะครับคุณดำ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับทุกเรื่องราวที่หนูได้นำมาเสนอท่านผู้ชมในวันนี้นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคงจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับผมใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้ฮะเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะฮะน่าเสียดายมากๆเลยทีเดียวนะครับในอาทิตย์หน้าฮะแอนดูจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับห้ามพลาดฮะวันนี้ผมและรายการ Truck TV ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ